สวัสดีวัยรุ่นสายปั่นกันทุกๆคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Jane Me Two นั่นเองคุณผู้ชม อ๋อตอนนี้นะคะเจนอยู่ที่หน้าเกม Sweet Bonanza คุณผู้ชม ค่าย พี พี นั่นเองนะคะมาวันนี้จัดก็ทุนไม่มากเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปนะทุนแสนสองนะคะ คือวันนี้จริงๆตั้งใจจะมาซื้อไม้หกหมื่นสักสองรอบไปเลยคุณผู้ชม เอาแบบวัดๆกันเลยนะคะมาก็มาไม่มาก็พอแค่นั้น ไม่รู้วันนี้อยากเล่นแบบ ไม้หกหมื่นคุณผู้ชม ไหลต่อๆไปก่อนนะคะพอมันได้ที่แล้วเราค่อยซื้อ โอ้โห ลงสามนะ แต่ยากอยู่นะถ้าปั่นให้แบบ scatter ลงเองอะเกม Sweet อะ ไม่ว่าจะเป็น Sweet เวอร์ชันนี้หรือว่าจะเป็นเวอร์ชันเกลือเกาะนะคะมันก็ยากพอๆกันคุณผู้ชม แต่เจนเคยได้นะคะไม้สามแสนลงครั้งหนึ่ง สุดมากตอนนั้นอือหือ หลังจากนั้นก็ไม่เคยได้เลยนะคะไม้สามแสนแต่ไม้อื่นพอพอได้อยู่ มาเจนซื้อไปเลยนะคะ จัดไป พี พี ช่วงนี้อุ้ยเสียงเกมดังไหมหรือเปล่าเจนขออนุญาตลดเสียงเกมนิดนึงนะคะคุณผู้ชม โอ้โหเกลือมาก <laughs> เกลือมากไม่อยากพูดคำนี้เลยจริงๆ แต่เกลือจริงๆ คูณสิบเอ็ด โอเคได้อยู่หมื่นสองป้าดเจซื้อไปหกหมื่นด้วยสู่สภาพ โอเคกล้วยกล้วยนั่นแหละ อะไรดีตอนเนี้ยเนี่ย ถ้ามันลงอะไรที่มันเป็นแบบ balance นะคะแบบไม่ดีเลยคุณผู้ชมตัวคูณเยอะมากแล้วดูดีแต่ผลไม้มาคือ balance กันทุกตัวนะคะไม่มีตัวไหนที่แบบว่าจะได้เลย สามสามสามอย่างเงี้ยไม่ไหวนะคะ โอ้โหเหมือนจะขาดทุนนะ กูได้อยู่แอปเปิลมาตัวคูณเพิ่มหน่อย โอ้แม่แล้วคือองุ่นแค่ตัวเดียวนะไม่ได้ดูดิ เรียบร้อยขาดทุนไปที่ สามสิบเค นะคะ อือหือไม้แรกโคตรเกลือเลยวะ ไป ยาวต่อไม่รอแล้วนะคะ <laughs> อ๋อแบบว่าซื้อแบบไล่ๆไปเลยแล้วกันคุณผู้ชมแต่ เวลาเจนซื้อแบบนี้ส่วนมากมันค่อนข้างที่จะเกลือนะคะ วันนี้ก็ ลองดูแล้วกัน <laughs> มันจะเกลือหรือไม่เกลือคุณผู้ชม วันพระไม่ได้มีหนเดียวนะคะอาจจะมีหลายหนนะคะวันนี้มันอาจจะไม่ใช่วันของเราก็ได้ โอเคหนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยโอเคเปิดหัวได้อยู่ ดีอยู่ถือว่าโอเค ไม่เหมือนเมื่อกี้อุ้ยคู่หนึ่งร้อยมาว่ะกล้วย โอ้โหกล้วยไม่เพิ่มเต็มเต็มเรียบร้อยสองหมื่นห้าคุณผู้ชมถ้ากล้วยมาเมื่อกี้โอ้ยเสียดายว่ะ ได้อยู่มีประโยชน์อยู่คูณหนึ่งร้อยปกติคือจะเห็นแค่แบบตกมาแต่ว่าเจนไม่เคยได้ใช้นะคะ เหมือนแบบได้แค่มองอ่ะคุณผู้ชมแต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้ โอเคสามพันสวยคูณเจ็ดคูณสิบสองเรียบร้อยคูณสิบแปดเรียบร้อยดอกนี้ห้าหมื่นเก้าเซนเซคุณผู้ชม โอ้โห ดอกนี้ดอกเดียวนะ เราคืนทุนเลย คืนทุนเลยนะคะ อ้าวสวยสองสองพันสี่ มาอีกโอเคแปดองุ่นองุ่นเพิ่มดิโอ้ยได้อยู่ได้อยู่ องุ่นโอ้โหเสียดายองุ่นไม่เพิ่ม โอ้โหดอกนี้เต็มเต็มคุณผู้ชม องุ่นน่าจะเพิ่มนะคะ ไม้แรกไม่เป็นไรนะไม้ต่อไปขาสั่นกันเลยทีเดียว สวยสามร้อยมานิดหน่อยเจ๊เอาหมดอีกนิดนึงอีกนิดนึงได้อยู่แตงโมสวย โอ้เรียบร้อยเรียบร้อยคูณสิบห้าพันสี่โอเคคุณผู้ชม ถือว่าได้นะ Sweet Bonanza นะคะไม้แรกแบบขาดทุนไปที่ สามสิบเค นะคะ พอมาไม้หลังเราเออกลับมากำไรคืนอยู่คุณผู้ชม ไม่ไม่อีกสักหน่อยสักหน่อย เลิศ เออ ลองต่อลองต่อดูนะคะเผื่อแบบมันจะลงฟรีให้เรานะคุณผู้ชม บางครั้งก็ไม่ได้คาดหวังหรอก ขนาดไม่คาดหวังนะเนี่ย อืม สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบนะไหลนอกก็ถือว่าโอเคอยู่นะเบ็ดหกร้อยนะนี่ สวย เอออีกนิดนึงโอ้ยองุ่นนิดเดียวนะคะ มาสอง scatter แล้วคุณผู้ชม มันชอบมาแบบเนี้ย Sweet ไม่รู้เป็นอะไรนะคะก็ขึ้นมาที่ สองแสนสามหมื่นหกพันสองร้อยหกสิบเจ็ด นะคุณผู้ชมกำไรประมาณแสนหนึ่งหมื่น นิดๆนะคะก็สำหรับ Sweet Bonanza ไว้สักแค่นี้ละกันนะคะไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันใครชอบคลิปนี้กดไลค์ให้เจนด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีจ้า